ตัวแทนบาเยิร์นมิวนิกบินมาคุยการย้ายทีมแข้งเป้าหมายอย่างแฮร์รี่เคน แดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ตกเป็นข่าวหารือกับตัวแทนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถึงการพิจารณาย้ายทีมของแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งวัย ยี่สิบเก้า ปีออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เคนซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรเข้ารายงานการฝึกซ้อมปรีซีซั่นตามปกติในสัปดาห์นี้ โดยผู้จัดการคนใหม่อังเกปสเตโคกลูยอมรับว่าเขาจะจัดการเจรจาแบบตัวต่อตัวกับดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เกี่ยวกับอนาคตแม้บาเยิร์นมิวนิกได้ยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้แล้วถูกปัดตกไปก็ตาม อย่างไรก็ตามดีแอตเลติกรายงานว่ายันคริสเตียนเดนเซนประธานทัพเสือใต้บินมาอังกฤษเข้าพบเลวีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับเคนและมีการอ้างว่าค่าตัวที่หวังมอบให้ไม่ตรงตามที่ไก่เดือยทองต้องการ ทั้งนี้แฮร์รี่เคนยิงไป สามสิบ ประตู สาม แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกมในในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เป็นรองดาวซันโวและไม่สามารถพาสเปอร์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เพราะจบอันดับที่ แปด บนลีกสูงสุดอังกฤษ